เสนาธิการทหารบกพร้อมด้วยประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบก ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชุดคุ้มครองตำบลไม้แก่นจังหวัดปัตตานีนะคะ เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจเน้นย้ำการปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งค่ะ พลเอกธงชัยรอดย้อยเสนาธิการทหารบก เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พร้อมด้วยพลเอกเอกรัฐช้างแก้ว ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบก ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดคุ้มครองตำบลไม้แก่น อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี พร้อมรับฟังการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมาค่ะ รวมถึงสอบถามข้อขัดข้องต่างๆ เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข และนำนโยบายข้อสั่งการและกำลังใจจากพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก มาถึงเจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก่อนที่จะมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชน โอกาสนี้ค่ะพลเอกธงชัยได้กล่าวว่ามั่นใจว่าชุดคุ้มครองตำบลไม้แก่นทำงานอย่างมีความเข้มแข็ง พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในการปฏิบัติงานตามเป้าหมายของรัฐบาล และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า คือต้องการให้พื้นที่มีความสงบสุขและเจริญก้าวหน้า ประชาชนสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้ตามปกติสุข ลดความหวาดระแวง พร้อมที่จะพัฒนาพื้นที่ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับชุดคุ้มครองตำบลไม้แก่นค่ะกำลังหลักมาจากคนในท้องถิ่นที่มาดูแลพี่น้องประชาชน ขอเป็นกำลังใจให้กำลังพลทุกนาย ขอให้ทำงานด้วยความเข้มแข็ง และบรรลุเป้าหมายในการปฏิบัติงาน แคล้วคลาดปลอดภัยในทุกภารกิจที่ได้รับมอบหมายค่ะ